สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสองสีนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสี เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เก้าสิบ เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นที่ความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะนี่นะคะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นี่นะต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมากลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสามเส้นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะกลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งนับถัดจากเส้นของเขามานะคะตัวนี้คือเส้นของเขานะหนึ่ง สอง สามนี่นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงตัวดอกช่องเส้นที่สามนี่นะคะนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เราสามารถเปิดกลีบริบบิ้นออกมาดูได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นช่องที่เราจะเสียบนะตรงตัวดอกนะคะ แล้วค่อยเสียบริบบิ้นลงมาดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้าย เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ เข้าไปในกลีบดอก ถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะ แบบนี้นะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะ แปดเส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอก หน้ากลีบด้านในนี่เลยนะ แบบนี้นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ฝั่งด้านซ้ายมือ แบบนี้ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบไปด้วยนะคะ นะ จับกลีบให้เข้าที่ไปเลย แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะคะ นี่นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ในแบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ จับกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบุปผาราชินี สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ